เอาไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของคนละครึ่ง plus เป็นยังไงกันบ้าง plus plus กันไปถึงไหนแล้วนะครับโดยรัฐบาลก็ได้ออกมาย้ำถึงโครงการคนละครึ่ง plus นี่แหละครับที่เปิดให้ร้านค้าประเภทกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus แล้วสามารถผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้ด้วยครับโดยลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับโดยร้านค้าก็เลือกฟู้ดเดลิเวอรี่ได้ 1 แพลตฟอร์มสำหรับประชาชนนั้นสามารถสั่งซื้ออาหารเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนโน่นแหละครับไปจนถึง 31 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับนอกจากนี้แล้วกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ยังได้จัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับใช้ชื่อว่ารวมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทยครับพี่น้องตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ครับมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคผลิตภัณฑ์ความงามอาหารสัตว์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันด้วยมาลดราคาสูงสุดกว่า 60% ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับโดยมีผู้ประกอบการห้างค้าส่งค้าปลีกท้องถิ่นเข้าร่วมกว่า 101 ราย 800 สาขาทั่วประเทศเลยแหละครับเอาพี่น้องประชาชนก็สามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพดีในราคาถูกเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ที่ห้างค้าส่งค้าปลีกที่เข้าร่วมมหกรรมใกล้บ้านของท่านได้เลยครับโดยสามารถใช้สิทธิ์ร่วมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนละครึ่ง plus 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 นี่แหละครับเอายังไงก็ตามแต่ใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1570 ครับพี่น้อง